ทิ้งอกุศล เบียดเบียนทางกายไม่เอา เบียดเบียนทางวาจาไม่เอา เบียดเบียนทางใจก็ไม่เอา อกุศลทุกชนิด ไม่ทำ หาไม่เจอในใจ ปรินิพพานแน่นอน พระผู้มีพระภาคตรัสยืนยันไว้กับพระอานนท์ ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งคือละความเพลินไปเรื่อยๆ เมื่อละความเพลินเท่ากับเป็นการละความพอใจ เป็นการละอุปทาน ละความเพลินไป จะทำให้ความเพลินนั้นสั้นลง จนความเพลินนิรุชติ ความเพลินอันตรธานดับไปหมดไป ปรินิพพาน เป็นการเข้าไปดับภพดับชาติ ทุกครั้งที่คิด จะเป็นอดีตอนาคต จะเป็นคิดเรื่องใดก็ตาม เป็นการสร้างภพใหม่ สร้างชาติใหม่ ทำความคิดให้สั้นลง สั้นลงและอยู่ปัจจุบันให้มาก ตั้งจิตอยู่กับกาย กายคตาสติ ซึ่งพระองค์บอกว่าอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ใครไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกาย คนนั้นไม่ลืมอมตะ ใครบริโภคกายคตาสติ ผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ เพียงแต่เอาจิตอยู่กับกาย คนนั้นกำลังบริโภคอมตะ บริโภคความไม่ตายนั่นเอง พระสูตรสั้นๆ เป็นเคล็ดลับ ง่ายๆอย่างเงี้ย มีหลายพระสูตรมาก เพียงจับหลักเพียงหลักเดียว เข้าใจแล้วทำแล้วเดินตาม เราเข้าถึงความไม่ตายแน่นอน อย่างที่เราเห็นเนี่ย ตุ๊กตาสองฝั่งเนี่ย ฝั่งหนึ่งยิ้มล่าเริง พวกนี้คือพอใจ เลือนน้อยๆคืออะไร พระองค์บอกคือขันธ์ห้า พอใจในขันธ์ห้า หรือสังคตาธาตุ สังสารวัฏเกิด กามภพ รูปภพ อรูปภพ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา ห้าคติ วนเวียนกันไป เพราะความพอใจ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา ในขันธ์ห้า แต่เมื่อใดเราละความพอใจได้ กุมารกุมารี ก็เลี่ยรายกระจัดกระจาย เลือนน้อยๆด้วยมือและเท้า ทำลายขันธ์ห้า พระผู้มีพระภาคให้เราทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี เพราะความสิ้นตัณหาคือนิพพาน เป็นความดับเย็น ดังนั้นง่ายๆเลย คิดอะไรไม่ออก เอาจิตอยู่กับกาย อยู่กับลมไว้ก่อน ดึงจิตกลับมาที่ลม รู้ลมเข้าไว้ รู้ลมหายใจเข้าออก เป็นการละภพละชาติไปในตัว ทำเพียงเท่านี้ ปรินิพพานได้แน่นอน หรืออย่างน้อยได้อริยผลแน่นอน ดังนั้นการที่มาศึกษาคำพระศาสดาเราจะได้เทคนิควิธีง่ายๆ ในการทำให้ความทุกข์หมดไปในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ อยากได้อะไรไม่ได้ก็ทุกข์ ได้มาแล้วเสียไปก็เป็นทุกข์ ได้ไปกับคนที่ ไม่พอใจก็เป็นทุกข์ ไม่ได้ไปกับคนที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสความทุกข์ไว้โดยอเนกปริยาย ดังนั้น ถ้าเราต้องการเป็นผู้ดำรงตนอยู่อย่างไม่มีความทุกข์ ก็พยายามมาศึกษาคำพระศาสดาของเราเอง ให้ชัดเจน เพียงพระสูตรเดียวพระองค์บอกว่ารู้ธรรมของพระองค์ เข้าใจธรรมพระองค์เพียงบทเดียว ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอสิ้นกาลนาน